ก็เป็นคลิปนี้ก็เป็นคลิปอยู่ที่ศาลตายายอยู่ที่ตำบลนาคำไฮหนองบัวลำภูนะครับ กราบไหว้สักการะนะครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ร่มรื่นสดชื่นนะครับท่านผู้ชม ศาลตายายที่ ตำบลนาคำไฮอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ อาจจะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ อากาศรอบๆศาลนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีหนองน้ำรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆของศาลตายายที่ อำเภอนาตำบลนาคำไฮนะครับหนองบัวลำภูครับ ก็คลิปนี้เสียงดังไม่ค่อยได้นะครับเพราะสถานที่เขาก็ต้องการความสงบนะครับ แล้วก็นี่อีกที่หนึ่งนะครับเป็นสถานที่ เป็น ผู้ใหญ่บ้านนะครับ คนแรกนะครับ ของบ้านนาคำไฮนะครับ เป็นรูปปั้นของเขานะครับ กับอาจารย์นะครับ นี่ก็คือประวัติย่อๆนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีชาวบ้านที่ได้รับโชคก็ เอาซื้อช้างซื้อม้าซื้อไก่นะมาถวายท่านนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็คือ ศาลตายายนะครับนี่ครับ ก็คือลักษณะก็คือ ที่ประวัติประมาณนั้นนะครับเป็นคนแรก เป็นสามีภรรยากันนะครับ เป็นคน ก่อตั้ง บ้านนาคำไฮนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นี่ กราบไหว้ขอพรได้นะครับ บรรยากาศรอบๆเราก็จะมีหนองน้ำนะครับให้วิ่งออกกำลังกายได้นะครับชาวบ้านแถวๆนี้ก็จะมาวิ่งออกกำลังกายนะครับติดกับบริการศูนย์เด็กเล็ก นะครับ ศูนย์เด็กเล็ก นาคำไฮนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วผมก็จะบอกสถานที่ให้นะครับ มาไหว้สักการะกันได้นะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ภาคอีสานหนองบัวลำภูเรานะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับ